แชทสุดท้ายในไลน์เป็นข้อความหรือสติกเกอร์
น่าจะข้อความปะ
ถูกต้องครับผมข้อความว่า
อ่าโอเคครั้งล่าสุดที่เจอกันผมใส่เสื้อสีอะไร
วันล่าสุดที่เจอใส่ชุดสีเขียวครับผม
อีก
ใช่เราใส่ชุดสีเขียว
ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
สีขาวอ่ะ
เออ
เราใส่ชุดสีขาว
เออ
วันนั้นมีชุดสีขาวสีเขียวครับผมจันทร์ถึงอาทิตย์เกิดวันไหน
จำได้ว่าไม่ใช่วันเสาร์วันศุกร์หรือวันอาทิตย์ปะ
ไม่ใช่ครับผม
กับอะไรกับอะไร
เกิดพฤหัส
อ่า
ใช่
รู้หรือเปล่าว่าเขาบอกว่าคุณพี่จะเป็นคนไง
เป็นคนยังไง
ไม่รู้ผมเลยถามพี่
อ่ะ เป็นคนหล่อหน้าตาดี
เออหน้าจอโทรศัพท์ผมเป็นรูปอะไร
เป็นรูปตึกครับผม
เฮ้ยทำไมจำได้อะ
จริงๆครับผม gadget ที่ซื้อล่าสุดมันไม่มีทางรู้แน่นอนเลยนะครับ ลองเดามามั่วๆดีกว่า
น่าเป็นแบบไฟ LED ป่ะ
โอ้โหผิดไปแล้วครับผมได้เงินกันแล้วนะตอนนี้
โอ้ยไอ้อันนี้ยากอันนี้ยากคืออะไรอ่ะ
ยอมเป็นโมเดลซูเปอร์ฮีโร่ไงบอกแล้วว่าเคยชอบแบบพวกของเล่นแบบสไปเดอร์แมนนะก็เลยบอกว่าซื้อใช่
ยอม อ๋อคำถามที่ผมถามล่าสุดในไลน์
ที่อยู่ไหนหรือแบบว่าอะไรทุกอย่างเรียกว่า
อะไรทำนองนั้นใกล้ละ
มายังไงอ่ะ
เออใช่
อ้าวผมจำได้ครับ ในคะแนนทีพี อย่าลืมชื่อเอาเข้าไป
เรื่องประเด็นคือรู้ว่าใครจะลืมชื่อกันดิ
ชื่อเริ่มต้นด้วยตัว J ลงท้ายด้วย N
แจแฮยอน
เจฮยอนครับผมได้
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับลองดู
ผมชอบผลไม้อะไร
ชอบผลไม้ทุกอย่าง
ไม่ใช่ มีอย่างหนึ่ง
มันเคยพูดอยู่ฝรั่งครับ
มีอย่างหนึ่งไม่ใช่
แอปเปิ้ล
ใช่
อ้าวโอ้โหไม่ฝรั่งแอปเปิ้ลผมจำได้ว่ามันชอบอะไรที่แบบว่าเป็นหวานๆเลย
เอ อ หวานหวาน ใช่ใช่
อาหารที่เราชอบกินมากที่สุดน่าจะรู้มีอยู่อย่างเดียวพวกแบบน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คุณน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มมะเขือเทศป่ะซอสมะเขือเทศป่ะ
ใช่ครับ
เออ
ผมต้องไม่นะครับไม่น้องก็จำไม่ได้นะ
ไม่คือปกติเวลาพูดว่าแบบพี่ไม่ชอบกินอะไรอ่ะผมก็จะนึกถึงแบบพวกแบบทุเรียนผมชอบคนที่แต่งตัวแบบไหน
ทุกอย่างเลย ชอบคนแต่งตัวแบบไหนนี่มันไม่เคยบอกแต่จากที่ดูว่ามันชอบเนี่ยมันชอบคนแบบแต่งตัวสบายๆ
เออ ก็เกือบถูกของผมอะที่ผมเขียนไว้ผมเขียนไว้ว่าชอบคนที่แต่งตัวที่เป็นตัวของตัวเองแบบไม่ฝืนแบบไม่ฟอร์สก็สบายสบายแหละเป็นตัวของตัวเองให้ 0.5 แล้วกัน
โอเค
เพราะยังไงผมก็แพ้อยู่ดี